ก็พยายามที่จะให้เป็นส่วนหนึ่งของสังคมช่วยเหลือ ลิเกด้วยกันก่อนถ้าเรามีเงินมากๆหลายๆล้านเหมือนสมาคมอื่นเราก็จะช่วยเหลือสังคมนะครับโดยการรวมของลิเกเราเนี่ยครับหารายได้ นะครับ ช่วงนี้ ระพีพรเบญจพรนะครับ เราก็นำลูกหลานนะครับ ของลิเกทุกคนทุกคณะนะครับ มาแสดงด้วยกันวันนี้ นะครับ พวงมาลัย20 บาทนะครับช่วยกันซื้อนะครับ รายได้จากพวงมาลัยก็เอามาช่วยน้ำท่วมนะครับไม่มีใครได้เงินตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็น้องตุ๊กตานะครับ ลิเกเด็กจากคณะลูกชายวัยรุ่น ส่งมา เป็นเด็กรุ่นเดียวกับคนพูดนี่แหละครับ
ใน เลนปัญญา หลัง ใหญ่ แม่ช่างสุขใจ ยิ่ง นัก มีทั้งพ่อ หรือก็
ขอบพระคุณนะครับ
รัก แม่ช่างสุขนักชาตินี
วันนี้ไม่ได้บอกแม่ค้าตลาดหัวรถไฟมานะครับเพื่อนๆนั้นเลยนะครับมาให้ตัวตลกสีชมพูเนี่ยแม่เพื่อนตลาด
้ ทั้งกิริยา เหมือนผ้าที่พับอยู่ ในระดับ ผู้ดี ขอขอบพระคุณมากนะคะสำหรับพวงมาลัยน้ำใจนะคะ ถือว่าเราช่วย
แฟนของใครสวยจังเป่งปังนางฟ้ายังไง สวยแท้นะแม่สมใจ แฟนใครทำไมสวยจัง
ในนาม แล้วไม่มีใครทักเลยเหรอเนี่ย เมื่อกี้พูดดีดีไปไหนเนี่ย ไอ้พงเพชร
โอ้โหไอ้พงเพชรด้วยอ๋อครับ
เรียกผัวก็ต้องเรียกอย่างนี้แหละ ปล่อยให้กูร้องอยู่ได้ ถ้าไม่มีใครตบมุกกูจะหาไหมเนี่ย
สรุปแล้วร้องไหมพี่
ร้องไปแล้ว ร้องไปแล้วจบแล้วเหรอเนี่ย เอาละนาดลงที่ ลงแล้วพี่ลงแล้ว ลงเลย
วันนี้เป็นภรรยาของคนที่กำลังจดบัญชีอยู่นะครับ เป็นภรรยาของเหรัญญิกสมาคม คน
เดี๋ยว
อะไรจ๊ะ
ขออนุญาต
ค่ะ
พระเอกพงเพชรคะ ที่ประกาศว่าลิเกเด็กเมื่อกี้เนี่ยกรุณาตบปากตัวเองเท่าอายุด้วยนะ
31 ที
ทุย ข้าพูดเนาะ กูแค่16นะไม่พูดอะไรเลย
เท่าไหร่นะจ๊ะ
6
56
46เอามาแค่นี้
สาวเองมีชื่อสุมามานค่ะ
เดี๋ยว
ฮะ
อะไรนะ
ฉันมีชื่อว่าสุมามาน
เอ้า จิบหายแล้วไงคนข้างในไหนบอกกูเป็นสุมามา ใครคะเบอร์ไหนลูก
โอ้ เอาไว้น้ำ